อะไรครับ โอ้
ถ่ายรูปมา
SunitJo Travel Channel ครับ นี่ผมมาเจอร้านส้มตำอีสานของแท้นะครับ อยู่ที่ห้างโอเชี่ยนชุมพรนี่เองครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูพี่เขาตำนะฮะว่ามีใส่อะไรบ้างนะครับในส่วนผสมนะฮะนี่ครับ
โอ้ยพี่ คือถ่ายหน้าหนูลองนะหน้าหนูแล้ว
อ่าครับ
หน้าหนูไม่สวย
หอยดองอย่างเดียวครับ
นี่ครับใส่ โอ้ใส่
ตำหอยดองถุงหนึ่งปลาร้าถุงหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ยที่ที่ตำอยู่นี่
อันนี้ตำปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้านะครับ โอ้นี่ครับมีปูปลาร้านะฮะ
ไก่เนื้อครับว่าเหลือเนื้อติดหนังครับ
โอ้ย
เหลืออยู่สี่ไม้ครับ
กลัวดัง
อ๋อใส่มะเขือ
เดี๋ยวเปล่าค่ะ
อันนี้คือมะเขือเปราะใช่ไหม
ได้ค่ะ
ถ้ามีมะเขือเหลืองดีนะมะเขืออะไรนะเขาเรียก
อันนั้นมันเป็นมะเขือหืนมะเขือคืนนะ
อ่ามะเขือขื่นแล้วก็อีกอย่างที่มีขนนะมะเขือ
ไม่หืนนะคืน
มะเขืออะไรเขาเรียก
มะเขือคืนมะเขือหืน
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันมีขนน่ะ
มะเขือหืนอ๋ออันนั้นลูกมะอึก
เออนั่นน่ะสุดยอดนะครับโอ้โหลุงมะอึกนะฮะ
อันนั้นไม่ได้ใส่ค่ะ
มันไม่มีไง
มีแต่ว่าที่บ้านเราจะใช้ตำน้ำพริกแทน
มีเหรอ อ๋อคนละอย่างกัน
แต่ที่นี่ไม่อย่างเดียวกันแต่ที่นี่เขาจะชอบใส่ตำน้ำพริกกะปิ
อ๋อเหรอ อ๋อนั่นแหละมะเขือนั่นน่ะสุดยอดนะใส่ส้มตำนะฮะ
มากกว่า
แสงน้อยไปนิดนึงนะครับ
อันนี้จะรุนแรงนิดนึงนะพี่
อ๋อนี่อันนี้รุนแรงนะอ๋อได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรุนแรงนิดนึง
อันนี้ส้มตำปูปลาร้าสูตรอีสานแท้ๆเลยนะฮะ
สูตรขอนแก่นเลย
สูตรขอนแก่นเลย โอ้สูตรขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นเขาใส่แครอทด้วยเหรอ
ก็ดัดแปลงมาเป็นภาคใต้ไกลๆนิดนึง
อ๋ออ๋อดัดแปลงนิดนึงครับ
อันนี้จะตำเป็นรสของที่นี่
อ๋อของที่ชุมพร
รสของที่ชุมพร
ชุมพรนะฮะ
ก็จะมีสองรสก็เป็นรสอีสานแท้
อันนี้เสร็จแล้วแป๊บเดียวโอ้
จ้า
รวดเร็วมากครับไม่เกินห้านาทีนะครกหนึ่งนะฮะ วันหนึ่งผมว่าขายได้หลายครกนะถ้าแบบนี้นะ
หนึ่งก็ไม่เยอะมากประมาณร้อยกว่าครก
ไม่เยอะมาก ร้อยกว่าครกโอ้โหครกละราคาเท่าไหร่ครับ
จ้า สามสิบค่ะ
สามสิบบาทนี่อย่างต่ำนะฮะสามสิบบาทถ้าร้อยครกก็สามพันแล้วโอ้โหได้พอสมควรนะฮะ
ค่ะ เริ่มต้น
ยังไม่รวมเมนูอื่นอีกนะครับจะมีพวก
แล้วเมนูก็อยู่ข้างล่าง
อะไรบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ยของเขานะฮะ อ๋อนี่ครัวอีสานอินเตอร์นะครับชื่อร้านผมเห็นแล้วครับโอ้มีเยอะแล้ว ตำลาวตำปูปลาร้าตำหอยแครงนะฮะ แล้วก็มีตำโคราชตำไทยโอ้เยอะแยะครับ นี่ฮะ
หอยดอง
ส่วนใหญ่จะเน้นตำนะฮะตำปูม้าตำหอยดอง ตำมะม่วงตำเอ่อลูกกระท้อนนะฮะ ลูกกระท้อนด้วย
เบอร์ให้ป้าหน่อย
นี่มาดูอีก อีกสูตรหนึ่งนะฮะ
อ๋อวันอังคาร
อันนี้แยกแยกครกทำไมแยกครกอ่ะ
นี่ดูวันอังคารค่ะ อันนี้เป็นไม่มีปลาร้าค่ะ
อ๋อไม่มีปลาร้าต้องครกนู่นนะฮะ
ตรงนี้จะเป็นตำที่ไม่เป็นปลาร้า
อ๋อไม่เป็นปลาร้านะ
เก้าสาม ศูนย์เก้าสามเจ็ดแปดห้า สี่หกสามห้า
ใส่มะเขือเข้าไปครับ
ครับผม
อันนี้จะหอยดองอย่างเดียว
อ๋อตำหอยดองนะอันนี้ครับ
ครับผม แล้วป้ามาเย็นๆนะครับ ไม่ถ้าวันไหนหมดไวก็เก็บเลยเหมือนกันครับ ครับ
โทรสั่งก่อนได้นะคะ ก็จะมาเอาตอนเย็นเพราะว่าป้ามาตอนเย็นนะ ก็สั่งหนูก่อนได้เลย
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะ ไวหน่อยครับแบบขายไม่หมดแต่ว่าเป็นธรรมดาก็ห้าโมงกว่าทุกวันนะครับ
ของพี่อยู่ พี่ถ่ายไปทำรายการอะไรคะ
ใส่อะไรบ้าง YouTube ครับ
ฮะ
YouTube ลง YouTube อันนี้ตำหอยนะ
ค่ะตำหอยดองค่ะ
มีหอยมีน้ำมะนาวนะฮะ
น้ำมะนาวน้ำปลา
น้ำปลา ตำไทยเหรอเขาเรียก ไม่ใช่ตำไทยตำหอยตำหอย
ไม่ไทย ไม่ไทยแล้วก็ไม่ปลาร้าค่ะ แต่ว่าเป็นหอยดองอย่างเดียว
ไม่ไทยไม่ปลาร้าเป็นตำหอยดองนะฮะ
จะค่อนข้างออกไปทาง
ครับกี่ห่อครับ
ก็โออยู่นะ โออยู่ใช้ได้อยู่
เราไม่ได้ถ่ายครับ
ค่ะ
นะ
ถ่ายได้นะ อย่าถ่ายหน้าแม่ค้าก็พอแล้วแม่ค้าไม่สวยนะ
ไม่ข้าไม่สวยไม่อยากให้ถ่ายนะ
ไม่อยากให้ถ่าย
นี่ครับถ่ายครกนะฮะ
ไม่ไม่อยากออกสื่อ
ไม่อยากออกสื่อ
ครับ นี่ครับโอ้ออกแล้วออกแล้ว
เอาแต่ร้านเอาพอนะ
โอ้สีสวยนะน่ากินด้วย
ค่ะหอยดองมันหอยดองบ้านเราเนี่ยค่ะ
หอยดองจะสี
หอยดองอร่อยนะ
ส้มๆนะ อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่สามสิบเหมือนกัน
สามสิบค่ะ
สามสิบบาทเหมือนกันนะครับ
มันจะมีที่เป็นตำอินเตอร์ที่เป็นโลโก้ของร้านค่ะ
อินเตอร์เท่าไหร่
จะ สี่สิบอันนั้นจะแพงกว่าเพื่อนหน่อย
อ๋อมันมีอะไรพิเศษอะใส่อะไรอะ
ใส่ทุกอย่างเลยครับ
อืมมันจะเป็นเครื่องของตำป่า แล้วจะมีแคบหมูปลากรอบ มีขนมจีน
อ๋อ
มีแคบหมูปลากรอบ
อันนี้อ๋อนี่ไงครับส้มตำอินเตอร์
จะเป็นตำ ตำตำอีสานอินเตอร์นะคะ
ตำอีสานอินเตอร์สี่สิบบาท มีใครสั่งปะ
เป็น ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีใครสั่งตอนนี้นะไม่งั้นจะได้
ยังครับเพราะว่ามันเครื่องมันหมดไปแล้วพี่
เอาเครื่องหมด
เครื่องหมดวันนี้เครื่องหมดไม่ทันอันนี้ต้องสั่งล่วงหน้านิดนึง
ครับผม
อ๋อตำ
แล้วก็
ร้อยสิบบาทครับ
อินเตอร์
แล้วก็ตอนนี้ที่บ้านเรานิยมกันอยู่ก็จะมีปูปลาร้ากุ้งสด
อ๋อปูปลาร้ากุ้งสดนะฮะ
ค่ะ
แล้วมีอีกครกไหมมีไหมมีคิวไหม
มัน
ไม่มีแล้ว
วัตถุดิบหมด
อ๋อโน้ตสั่งปะ
ไม่ค่ะพี่จะเอาเลย
ไม่ได้สั่งแล้วอ๋อไม่ไม่พอดี
แต่ถ้าถ้าพี่จะ
นึกว่า
นั่นพี่ต้องตอนกลางวันนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
กลางวันนะฮะโอ้โหเนี่ยครับ
ถ้าพอตอนนี้เครื่องจะหมดแล้ว
อ๋อตอนนี้คือขายมันมันจะสุดท้ายแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ กับร้านอีสาน
ครัวอีสาน
เอ่อครัวอีสานอินเตอร์นะฮะเป็นรถเข็นนะฮะก็คือไปเรื่อยๆนะไม่ได้ไม่ได้จำกัดที่
ไม่ค่ะอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลย
อ๋อจะอยู่ตรงนี้เลยนี่ครับข้างๆโอเชียนเลยฮะโอเชียนชุมพรนะครับนี่ครับมาอุดหนุนได้ทุกวันนะฮะที่นี่ครับผมได้กินแล้วผมน้ำลายไหลนะฮะแต่ว่าไม่ได้อุดหนุนเขานะพอดีผมถ่ายเพื่อนๆได้ได้น้ำลายไหลเล่นๆนะแบบนี้นะครับ
แล้วเปิดก็ประมาณเที่ยงเที่ยงนิดๆค่ะพี่เก็บก็ประมาณหกโมงเย็นก็เก็บแล้วค่ะ
อย่าลืม กดติดตามนะครับ อ๋อเที่ยงถึง
เที่ยงเที่ยงนิดๆ
เที่ยงถึงตอนเย็นนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ